สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะ มีตังสวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้มันหมาหรือมันหมีหรือว่ามันหมูนี่ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะพี่น้อง พี่ลูกตาลอยู่ใต้ตู้รีดผ้า อันนี้อยากทราบว่าคุณเป็นหมูหรือว่าคุณเป็นหมา หรือว่าคุณเป็นหมีคะ <laughs> เมื่อกี้พี่น้อง <laughs> สงสัยอยากนอนมั้งไงหึคือเฮ็ดถึงลึงอยู่จั่งซี้ลูกคือเฮ็ดจึงพึ่งอยู่จั่งซี้บัดนี้ลูกกูฮะอีแม่ <laughs> โอ้ยความน่ารักพี่น้อง ความน่ารักของน้องมีตังมาว่าหันในจอบพี่เจียมจอบแมงไหม้อืมจอบพี่เจียมจอบแมงไหม้อันนี้ล่ะพี่น้อง ความน่ารักอะนั่งเฮ็ดกูซูอยู่พุ่นมันคือหมีหน่อยเด้นี่มันหมีน้อยนะเนี่ยลูกฮะมันเหมือนหมีน้อยมากเลยเนี่ยเฮ็ดตุสุอยู่จั่งใดมันมันมันหมาหรือว่ามันหมูหรือว่ามันหมีนี่ลูกโอ้ง่วงนอนเด้นี่พี่น้องง่วงนอนโอ้มันหลับแล้วลูกอ่ะโอ้ท้องคือฮ้องหึมีตังทำไมท้องร้องเนี่ยเมื่อกี้ท้องตรงนี้ร้องโอ้บ่ได้ถ่ายพยาธิให้เดี๋ยวสิพาไปถ่ายพยาธิจ้ะมันพยาธิมีหรอบ่จักได้ยินเสียงท้องฮ้องฮ้องออกรถนี่อยู่วางนี่บางหันนี่บ่ได้ถ่ายพยาธิให้ไม่ได้ถ่ายพยาธิให้นานแล้วมันที่เด้อโอ้ความอ้วนพี่น้องลูกสาวข่อยก็คือข่อยคักเนาะเอ้ยจะลึงจะลึงจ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 ะลึงจะลึงจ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 ึงอันนี้มันหมูหรือว่ามันหมีหรือว่ามันหมาโอ้โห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 จะลึงจะลึงจึงจึงจึงเดี๋ยวจึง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 เดี๋ยวจึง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 เดี๋ยวจึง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 ตะลึงตะลึงตะลึงจึงจึงเดี๋ยวจึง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 โอ้ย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 เออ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 อ่ะนั่งดีดีดีนั่งดีดีดีอันนี้ก็แม่แม่ก็พาถึงถึงนั่นแหละอืมอืมซื้อกระเป๋าไพ่มาแล้วซื้อกระเป๋ากระเป๋าไพ่อ่ากระเป๋าสะพายคือเด็กน้อยนี่พี่น้องเอามาไพ่ข้างหน้าไพ่ข้างหลังก็ได้ซื้อกระเป๋ามาเอามาไพ่อ่าไว้ไปหันมานี่บางทีก็อยากพาไปเลาะตะลงตลาดอยากพาไปเปิดหูเปิดตามองหันมองนี่แต่ว่าสองตัวเอาไปบ่ได้พี่น้องอืมคันมีตัวเดียวนี่แม่นอยู่พายไปนำเวลาไปเลาะตลาดจั่งซี้แต่นี่มีสองเด้ผู้หนึ่งไปก็ผู้หนึ่งไปก็มันก็สิอิจฉากันเนาะเออผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งก็สิอยากไปก็บ่อยากถิ่มไว้ห้องผู้เดียวอ่าคันไปก็ต้องไปนำกันอืมนี่ละความอ้วน ลูกแม่มันคือแม่แฮง เหมือนแม่มากเลยมีตังค์อะ อ้วนๆเหมือนกันกับแม่พุ่น โอ้อยากนอนเด้นี่เดี๋ยวแม่สิพาไปอาบน้ำตัดขนอยู่ จะพาไปอาบน้ำตัดขนใหม่อยู่ เนี่ยขนกำลังยาว อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากสินะ นางเฮ็ดคือเด็กหน่อยนี่อ่ำต่ำพุ่นน่ะ จะไม่รู้จะเป็นหมาหรือว่าจะเป็นหมูก็ไม่รู้นั่นแหละอ้วนขนาดเนี้ย ความน่ารักของเขาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบายมีตังบ๊ายบายค่ะ มีตังบ๊ายบาย เอฟ จี ค่ะ